เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศลาว ที่ตั้ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือลาว เป็นประเทศเดียวในประเทศสมาชิกอาเซียนที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนทิศเหนือนะจ๊ะเขาก็จะติดกับจีนและพม่า ส่วนทิศใต้เนี่ยก็จะติดกับกัมพูชา ทิศตะวันออกติดกับเวียดนาม และทิศตะวันตกติดกับไทย ธงชาติลาวนี่ชื่อเรียกว่าธงดวงเดือน จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งออกเป็นสามแถบในแนวนอน แถบที่อยู่ตรงกลางจะเป็นสีน้ำเงินหมายถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ซึ่งจะกว้างเป็น2 เท่าของแถบอื่น ส่วนแถบด้านบนและด้านล่างเป็นสีแดงหมายถึงเลือดแห่งการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ตรงกลางผืนธงนี้สัญลักษณ์เป็นลูกพระจันทร์สีขาวหมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาตินั่นเองนะจ๊ะ การปกครอง จะปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์นีทักประชาชนปฏิวัติลาวเป็นผู้ชี้นำประเทศ แบ่งเขตการปกครองเป็น16แขวงเทียบเท่าจังหวัด ซึ่งแต่ละแขวงมีเมืองเอกเป็นของตัวเองและอีกหนึ่งนครหลวงคือนครหลวงเวียงจันทร์ ภูมิอากาศจะเป็นร้อนชื้นตอนเหนือของประเทศจะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าตอนกลางและก็ตอนใต้ แบ่งออกเป็น3ฤดูกาล ฤดูร้อน ก็เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนะจ๊ะแล้วก็ช่วงฤดูฝนก็จะเริ่มเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม ส่วนฤดูหนาวนะจ๊ะเขาก็จะเริ่มเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมนะจ๊ะ